สวัสดีค่ะ อาจารย์รภัทรเอกนิธิเศรษฐ์ค่ะ ขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชากายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยานะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการแนะนำนะคะ Introduction to Anatomy นะคะ หรือว่า Anatomy เนี่ยก็คือกายวิภาคศาสตร์ใช่ไหม หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะคะ จะเป็นคำที่มาจากภาษากรีกนะคะ จะแปลว่าถูก cut up นะคะ เป็นการศึกษาถึงโครงสร้างของพืชและก็สัตว์ หรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของพืชและก็สัตว์นั้นนะคะ ในส่วนที่เกี่ยวกับร่างกายมนุษย์นะคะ หรือที่เรียกว่า Human Anatomy นะคะ จะหมายถึงการศึกษาโครงสร้างที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของโครงสร้างเหล่านั้นในขอบเขตวิชาของ Human Anatomy นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางค่ะ แล้วก็มีการแบ่งแยกออกเป็นหัวข้อต่างๆได้ดังนี้นะคะ Regional Anatomy นะคะ หมายถึงการศึกษาทางกายวิภาคศาสตร์นะคะ โดยแบ่งบริเวณเป็นส่วนๆของร่างกาย เช่น ส่วนศีรษะนะคะ หรือว่า head นะคะ ส่วนคอนะคะ หรือว่า neck นะคะ ส่วนอกนะคะ thorax นะคะ ส่วนแขนแล้วก็ขานะคะ upper and lower limbs นะคะ เป็นต้นค่ะ Systemic Anatomy นะคะ หมายถึงการศึกษากายวิภาคศาสตร์ตามระบบต่างๆของร่างกายนะคะ เช่น ระบบสืบพันธุ์นะคะ reproductive system นะคะ ระบบย่อยอาหารค่ะ digestive system นะคะ ระบบหายใจนะคะ respiratory system นะคะ Gross anatomy นะคะ ก็หมายถึงการศึกษาทางกายวิภาคศาสตร์นะคะ โดยไม่ใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะ ทั้ง regional และ systemic anatomy นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็น gross anatomy ทั้งสิ้นเลยนะคะ Microscopic anatomy นะคะ หมายถึงการศึกษาทางกายวิภาคศาสตร์ที่ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะ Developmental anatomy นะคะ จะหมายถึงการศึกษาทางกายวิภาคศาสตร์ค่ะ ที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตและการพัฒนาจากไข่ที่ถูกผสมแล้วนะคะ ไปจนถึงเติบโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ Pathological anatomy นะคะ หรือว่า pathology นะคะ จะหมายถึงการศึกษาถึงการเปลี่ยนแปลงในเซลล์แล้วก็เนื้อเยื่อที่เป็นโรคนะคะ Histology นะคะ จะหมายถึงการศึกษาเนื้อเยื่อนะคะ หรือว่า tissue เนี่ยภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ Cytology นะคะ หมายถึงการศึกษาเกี่ยวกับเซลล์ค่ะ Radiographic anatomy นะคะ หมายถึงการศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างของร่างกายนะคะ โดยใช้การถ่ายภาพจากเอ็กซเรย์นั่นเองนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ มีการพัฒนาไปมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะคะ สามารถศึกษาอวัยวะต่างๆเนี่ยได้เหมือนกับการชำแหละร่างกายจริงนะคะ โดยใช้คอมพิวเตอร์โทโมกราฟีหรือว่า ซี ที สแกน นะคะ แล้วก็การใช้คลื่นแม่เหล็กหรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ Splanchnology นะคะ จะหมายถึงการศึกษาเกี่ยวกับอวัยวะภายในนะคะ มาดูกันที่เซลล์กันบ้างนะคะ เซลล์เนี่ยเป็นหน่วยสำคัญที่สุดในชีวิตเลยนะคะ จะมีขนาดและก็รูปร่างแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับหน้าที่ของเซลล์นั้นนะคะ และภายในเซลล์เนี่ยจะมีออร์แกเนลส์นะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่พิเศษเฉพาะในแต่ละออร์แกเนลส์นั้น เช่น ไมโตคอนเดรียนะคะทำหน้าที่สร้างพลังงานไรโบโซมนะคะทำหน้าที่สร้างโปรตีนนะคะ มาดูที่ทิชชูกันบ้างนะคะ ทิชชูหรือว่าเนื้อเยื่อนะคะ ประกอบด้วยเซลล์ที่คล้ายคลึงกันนะคะ มาอยู่ด้วยกันค่ะ และก็ทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นพิเศษโดยทั่วๆไปนะคะ ทิชชูจะแบ่งได้เป็น สี่ กลุ่มก็ได้แก่ epithelial นะคะ connective ค่ะ muscular นะคะ แล้วก็ nervous tissue นะคะ epithelial tissue นะคะ หรือว่าเนื้อเยื่อบุผิวนะคะ พบที่ชั้นนอกสุดของผิวหนังนะคะ จะบุอยู่ตามอวัยวะต่างๆนะคะ หลอดเลือดนะคะ และช่องว่างภายในร่างกายนะคะ จะเหมาะสำหรับเป็นเกราะป้องกันค่ะ เนื่องจากเซลล์เนี่ยเรียงตัวติดกันชิดมากนะคะ แล้วก็เป็นแผ่นค่ะ แล้วก็สามารถผลิตเซลล์เพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าเซลล์เก่าเนี่ยหลุดออกไปหรือว่าเสียหายไปนะคะ epithelial tissue เนี่ยจะเป็นเนื้อเยื่อที่สร้างสารแล้วก็หลั่งสารเคมีบางชนิดอีกด้วยนะคะ มาดูที่ connective tissue กันนะคะ เนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ อาจจะเรียกว่า supportive tissue นะคะ เพราะว่านอกเหนือจากหน้าที่อื่นๆแล้วนะคะ เนื้อเยื่อชนิดนี้เนี่ยยังเชื่อมแล้วก็ค้ำจุนส่วนต่างๆของร่างกายได้ด้วยนะคะ สามารถพบได้ในผิวหนังนะคะ แล้วก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของเอ็นแล้วก็กระดูกนะคะ connective tissue นะคะ จะประกอบด้วยเส้นใยนะคะ ซึ่งประกอบขึ้นเป็นร่างแหที่แข็งแรงแล้วก็กระจายไปทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ muscular tissue นะคะ ก็คือเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อนะคะ เป็นเนื้อเยื่อที่มีลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมีความสามารถในการหดตัวได้นะคะ แล้วก็หน้าที่หลักของ muscular tissue นะคะ ก็คือก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวนะคะ nervous tissue นะคะ ก็คือเนื้อเยื่อระบบประสาทนะคะ เป็นเนื้อเยื่อที่พบในสมองไขสันหลัง แล้วก็เส้นใยประสาทนะคะ เนื้อเยื่อชนิดนี้นะคะ จะตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นนะคะ แล้วก็ส่งผ่านสัญญาณหรือว่าส่งผ่านข้อมูลได้ด้วยนะคะ ออร์แกนนะคะ อวัยวะค่ะ ออร์แกนจะเป็นการรวมกันตั้งแต่เนื้อเยื่อตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะ ทำให้เกิดเป็นอวัยวะนะคะ ที่ทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะตัวอย่างเช่น กระเพาะอาหารก็ถือว่าเป็นอวัยวะอันหนึ่งนะคะ ซึ่งประกอบด้วยทิชชูหลายชนิดมารวมกันนะคะ ได้แก่ epithelial tissue นะคะ บุที่ผนังภายในนะคะ muscular tissue นะคะ ทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหารนะคะ แล้วก็ส่งต่ออาหารไปยังลำไส้เล็กนะคะ ก็จะมี nervous tissue นะคะ ทำหน้าที่ส่งสัญญาณประสาทนะคะ ทำให้เกิดการบีบตัวนะคะ แล้วก็ connective tissue นะคะ ซึ่งเป็นตัวคอยยึดเนื้อเยื่อชนิดต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ มาดูที่ system กันบ้างนะคะ system นะคะ ระบบเป็นกลุ่มของอวัยวะหรือว่า organ นะคะ ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดหน้าที่ใหญ่ๆ เช่น respiratory system นะคะ หรือว่าระบบหายใจนะคะ ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดการหายใจนะคะ การแลกเปลี่ยนออกซิเจน และก็คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ระหว่างอากาศภายนอกและก็เลือดภายในร่างกายนะคะ ระบบของร่างกายนะคะ ประกอบด้วย สิบ ระบบดังนี้นะคะ ก็มี integumentary นะคะ ก็ระบบห่อหุ้มร่างกายนะคะ ประกอบด้วยผิวหนังแล้วก็โครงสร้างที่เปลี่ยนจากผิวหนังนะคะ ก็มี skeletal system นะคะ ระบบโครงร่างประกอบด้วยกระดูกนะคะ กระดูกอ่อนแล้วก็ข้อต่อต่างๆค่ะ muscular system นะคะ ระบบกล้ามเนื้อนะคะ ประกอบด้วยกล้ามเนื้อโครงร่างนะคะ กล้ามเนื้อเรียบ แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจรวมทั้งเส้นเอ็นนะคะ nervous system นะคะ ระบบประสาทนะคะ ประกอบด้วยระบบประสาทส่วนกลางนะคะ ได้แก่สมองแล้วก็ไขสันหลังนะคะ ระบบประสาทส่วนปลายนะคะ ได้แก่เส้นประสาทสมองนะคะ เส้นประสาทไขสันหลัง แล้วก็ระบบประสาทอัตโนมัตินะคะ มาดูที่ endocrine system นะคะ ระบบต่อมไร้ท่อค่ะ เป็นระบบที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการปรับการทำงานของร่างกายนะคะ ร่วมกับระบบประสาทนะคะ ประกอบด้วยต่อมไร้ท่อต่างๆค่ะ ซึ่งมีหน้าที่แตกต่างกันนะคะ ต่อมเหล่านี้นะคะจะสร้างแล้วก็ปล่อยสารออกมาสู่หลอดเลือดโดยตรงนะคะ สารที่สร้างโดยต่อมเหล่านี้นะคะ จะเรียกว่าฮอร์โมนค่ะ มาดูที่ cardiovascular system นะคะ จะเป็นระบบหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ประกอบด้วยหัวใจนะคะ แล้วก็หลอดเลือดนะคะ หัวใจนะคะจะทำหน้าที่ปั๊มเลือดนะคะ ไปสู่หลอดเลือดต่างๆ ที่กระจายอยู่ทั่วร่างกายนะคะ แล้วก็ lymphatic system นะคะ ระบบน้ำเหลืองนะคะ ประกอบด้วยต่อมต่างๆ ได้แก่ม้าม ทอนซิลนะคะ ต่อมไทมัส และก็หลอดน้ำเหลืองนะคะ ระบบนี้นะคะทำหน้าที่เกี่ยวกับการช่วยป้องกันร่างกายจากเชื้อโรคต่างๆนะคะ มาดูที่ respiratory system นะคะ ระบบหายใจค่ะ ประกอบด้วยจมูกแล้วก็ทางเดินของลมหายใจนะคะ ได้แก่คอหอยนะคะ pharynx ค่ะ กล่องเสียงนะคะ larynx ค่ะ แล้วก็หลอดลมค่ะ trachea นะคะ รวมทั้งปอดแล้วก็กล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจค่ะ digestive system นะคะ ระบบย่อยอาหารประกอบด้วยฟันนะคะ ลิ้น ต่อมน้ำลาย หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ตับ ถุงน้ำดี แล้วก็ตับอ่อนนะคะ มาดูที่ urogenital system นะคะ ระบบขับถ่ายปัสสาวะ แล้วก็ระบบสืบพันธุ์นะคะ ก็จะแบ่งเป็นระบบสืบพันธุ์เพศชาย แล้วก็ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะคะ มาดูที่ anatomical terminology กันบ้างนะคะ คำศัพท์ต่างๆที่ใช้ในกายวิภาคศาสตร์นะคะ ภาษาของกายวิภาคศาสตร์เนี่ยสำหรับหลายๆคนนักศึกษาหลายคนที่เพิ่งมาเรียนใช่ไหมคะ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้อ่านวิชานี้มาก่อนอะไรเงี้ย จะรู้สึกว่ามันยากมากแล้วก็ซับซ้อนนะคะ แล้วก็ไม่คุ้นนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพวกนี้จะมีรากศัพท์นะคะ ซึ่งจะใส่ prefix หรือว่า suffix นะคะ ก็จะมีการเติมหน้าหรือว่าคำหลังเนี่ยทำให้เข้าใจแล้วก็จดจำได้ง่ายมากขึ้นนะคะ รากศัพท์ส่วนใหญ่นะคะ จะมาจากภาษาละตินหรือว่าภาษากรีกนั่นเองนะคะ ในการอธิบายตำแหน่งหรือส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ นักกายวิภาคศาสตร์จะต้องรู้จักคำว่า anatomical position นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าร่างกายอยู่ในท่ายืนค่ะ มองตรงไปข้างหน้านะคะ แขนขาชิดลำตัวค่ะ หันฝ่ามือไปข้างหน้านะคะ คำศัพท์ที่ใช้ประจำก็ได้แก่ superior นะคะ ด้านบนข้างบนนะคะ inferior ข้างล่างนะคะ anterior ส่วนหน้านะคะ posterior ส่วนหลังค่ะ ventral นะคะ ด้านท้องนะคะ dorsal นะคะ ด้านหลังนะคะ medial นะคะ ใกล้กลางค่ะ lateral ด้านข้างนะคะ Proximal นะคะ ใกล้ลำตัวนะคะ distal ไกลจากลำตัวนะคะ superficial นะคะ ก็คือใกล้ผิวหรือว่าตื้นนะคะ deep นะคะ หรือว่าลึกนะคะ external นะคะ ด้านนอกนะคะ internal นะคะ ด้านในค่ะ peripheral นะคะ ห่างไปจากศูนย์กลางค่ะ central นะคะ ใกล้ศูนย์กลางค่ะ body region นะคะ ในท่า anatomical position นะคะ แบ่งร่างกายออกเป็นส่วนๆ หรือว่าเป็น region นะคะ ดังนี้ค่ะ axial part นะคะ ประกอบด้วยศีรษะหรือว่า head นะคะ คอหรือว่า neck นะคะ อกหรือว่า thorax นะคะ ท้องแล้วก็ช่องเชิงกรานนะคะ abdomen แล้วก็ pelvis นะคะ appendicular part นะคะ ประกอบด้วย upper extremity นะคะ หรือหัวไหล่นะคะ shoulder นะคะ ต้นแขนนะคะ หรือว่า upper arm นะคะ ปลายแขนนะคะ forearm นะคะ ข้อมือหรือว่า wrist นะคะ แล้วก็แล้วก็มือหรือว่า hand นะคะ แล้วก็ lower extremity ได้แก่ต้นขานะคะ หรือว่า thigh นะคะ ปลายขาหรือว่า leg นะคะ ข้อเท้าหรือว่า ankle นะคะ แล้วก็เท้าหรือว่า feet นะคะ โดยทั่วไปในส่วนท้องนะคะ abdominal region นะ ยังแบ่งออกได้เป็น เก้า บริเวณด้วยกันนะคะ หรืออาจจะแบ่งง่ายๆได้เป็น สี่ ส่วนนะคะ ก็คือ body planes นะคะ เพื่อให้การบ่งบอกบริเวณต่างๆเนี่ย ให้จำเพาะเจาะจงลงไปนะคะ ร่างกายสามารถแบ่งระนาบหรือว่า plane ได้ดังนี้นะคะ mid sagittal plane นะคะ ก็คือระนาบในแนวดิ่งที่แบ่งร่างกายเป็นซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวาเท่าๆกันนะคะ ถ้าระนาบในแนวดิ่งนี้นะคะ แบ่งสองซีกไม่เท่ากันเนี่ย ก็จะเรียกว่า sagittal plane นะคะ frontal นะคะ หรือว่า coronal plane นะคะ หมายถึงระนาบที่ตั้งฉากกับ mid sagittal plane นะคะ จะแบ่งร่างกายออกเป็นส่วนหน้านะคะ หรือว่า anterior ค่ะ แล้วก็ส่วนหลังนะคะ หรือว่า posterior ค่ะ transverse horizontal plane นะคะ หมายถึงระนาบที่ร่างกายตัดร่างกายแล้วแบ่งเป็นส่วนบนนะคะ superior แล้วก็แบ่งเป็นส่วนล่างนะคะ inferior นะคะ plane ต่างๆเหล่านี้นะคะ ยังสามารถใช้กับอวัยวะต่างๆของร่างกายได้นะคะ อย่างเช่น body cavity ช่องว่างของร่างกายนะคะ จะเป็นทางที่อยู่และเกราะป้องกันอวัยวะภายใน ซึ่งอาจจะเรียกว่า viscera นะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง ช่องว่างใหญ่ก็คือ dorsal นะคะ หรือว่า posterior cavity นะคะ แล้วก็ ventral นะคะ หรือว่า anterior cavity นะคะ แต่ละ cavity นะคะยังแบ่งออกไปอีกนะคะ ก็คือ dorsal cavity นะคะ ประกอบด้วย cranial cavity นะคะ จะเป็นที่อยู่และก็เกราะป้องกันสมองนะคะ หรือว่า spinal นะคะ หรือว่า vertebral cavity นะคะ จะเป็นที่อยู่และเกราะป้องกันไขสันหลังนะคะ ventral cavity นะคะ จะใหญ่กว่า dorsal cavity นะคะ และแยกโดยกระบังลมหรือว่า diaphragm นะคะ ออกเป็นด้านบนก็คือ thoracic cavity หรือว่าช่วงอกนะคะ แล้วก็ด้านล่างคือ abdominopelvic นะคะ หรือว่า peritoneal cavity นะคะ ช่องท้องแล้วก็ช่องเชิงกรานนะคะ และสำหรับช่องอกนะคะ thoracic cavity นั้นนะคะ ก็จะมีเกราะป้องกันคือ rib cage นะคะ หรือว่ากระดูกซี่โครงนะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็นช่องย่อยๆนะคะ โดยแผ่นเยื่อบางๆเนี่ย ออกเป็นช่องรอบหัวใจค่ะ pericardial cavity นะคะ แล้วก็ช่องปอดนะคะ pleural cavity นะคะ ซึ่งจะมีซ้ายขวาแล้วก็ mediastinum นะคะ ซึ่งหมายถึงเนื้อเยื่อและก็อวัยวะที่แยกปอดทั้งสองข้างใน mediastinum นะคะ ประกอบด้วยหัวใจนะคะ หลอดเลือดใหญ่นะคะ หลอดลมค่ะ หลอดอาหารนะคะ ต่อมไทมัส แล้วก็ pericardial cavity นะคะ ใต้ต่อกระบังลมนะคะ หรือว่า diaphragm นะคะ ก็คือ abdominopelvic cavity นะคะ ซึ่งแบ่งเป็น abdominal cavity นะคะ ก็คือช่องท้อง แล้วก็ pelvic cavity นะคะ ช่องเชิงกรานนะคะ โดยเส้นสมมุตินะคะ ที่ลากจาก sacral promontory นะคะ ซึ่งเป็นส่วนนูนของกระดูกสันหลังนะคะ ไปยัง pubic symphysis นะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่กระดูกเชิงกรานชนกันทางด้านหน้านะคะ ภายใน abdominal cavity นะคะ จะมีตับนะคะ ถุงน้ำดี กระเพาะอาหาร ตับอ่อนนะคะ ม้าม ลำไส้นะคะ ส่วนใน pelvic cavity นะคะ จะประกอบด้วยกระเพาะปัสสาวะนะคะ ลำไส้ตรงค่ะ อวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงแล้วก็ชายนะคะ ในช่อง abdominopelvic cavity นะคะ จะมีแผ่นเยื่อบางๆนะคะ บุอยู่ที่ผนังของช่องนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะบุที่อวัยวะภายในบางส่วนนะคะ หรือว่าห่อหุ้มทั้งหมดค่ะ ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างแผ่นเยื่อบุของช่องท้องนะคะ เป็น potential space นะคะ เรียกว่า peritoneal cavity นั่นเองนะคะ ให้นักศึกษาไปดูรูปประกอบนะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ และตอนนี้นะคะก็มีเทคนิคใหม่ๆในการศึกษาร่างกายนะคะ ก็มีเอ็กซเรย์นะคะ เชื่อว่าทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เป็นเทคนิคที่ใช้มานานมากแล้วนะคะ แต่ก็มีข้อจำกัดของภาพที่ได้นะคะ ก็คือเป็นภาพแค่มิติเดียวนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนะมีเครื่องมือใหม่ๆในการศึกษาร่างกายนะคะ ในแนวตัดระนาบต่างๆนะคะ ได้แก่เครื่อง Computer Assist Tomography นะคะ หรือที่รู้จักกันในนามของ ซี ที Scan นะคะ ซึ่งจะให้ภาพในแบบ สาม มิตินะคะ จะบอกได้ว่าสิ่งผิดปกติอยู่ส่วนไหนของอวัยวะได้ชัดเจนขึ้นนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีเครื่องมือที่ทันสมัยอีกนะคะ ชื่อว่า Magnetic Magnetic Resonance Imaging นะคะ หรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ เครื่องนี้จะให้ภาพที่ชัดกว่า ซี ที มากนะคะ สามารถบอกได้ว่าอวัยวะนี้นะคะ ผิดปกติหรือไม่นะคะ คล้ายกับร่างกายที่ถูกตัดตามขวางมากที่สุดเลยนะคะ อัลตราซาวด์นะคะ จะเป็นเครื่องมือที่ใช้กันมานานเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางสูติศาสตร์นะ ใช้ศึกษาทารกที่อยู่ในครรภ์มารดานะคะ สามารถบอกได้ว่าทารกมีความผิดปกติหรือไม่นะคะ สามารถศึกษาการเคลื่อนไหวของทารกได้นะคะ และยังใช้เป็นเครื่องช่วยในการเจาะน้ำถุงจากถุงน้ำคร่ำมาตรวจวิเคราะห์ด้วยนะคะ เพื่อหาความผิดปกติของทารก รวมทั้งการผ่าตัดทารกขณะอยู่ในครรภ์มารดาด้วยนะคะ ซึ่ง ปัจจุบันนี้นะคะก็พัฒนาไปเยอะแล้วนะคะ อยากให้นักศึกษาเนี่ยอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ มีอะไรสงสัยก็มาถามครูได้ค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยากให้นักศึกษามีมีความสุขมากๆในการเรียนนะคะ นี่คือเป็นแค่บทนำนะคะ ก็ก็ขอให้โชคดีในการสอบค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ